ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับออกแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์ GHB Welfare Saving ส่งเสริมการออมด้านผลิตภัณฑ์เงินฝากดอกเบี้ยสูงนะครับดอกเบี้ยสูงถึง 1.75% ต่อปีนะครับเป็นแคมเปญประจำเดือนกรกฎาคม 2568 นั่นเองนะครับจุดเด่นคือดอกเบี้ยสูงฝากถอนไม่จำกัดรับดอกเบี้ยแบบรายเดือนนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เงินฝากนะครับ GHB Welfare Saving นะครับระยะเวลาการฝากตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 ธันวาคม 2568 หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินหรือสิ้นสุดระยะเวลาโครงการเปิดบัญชีขั้นต่ำนะครับเพียง 500 บาทนะครับแล้วก็สูงสุดไม่จำกัดนะครับโดยรายละเอียดอัตราดอกเบี้ยต่อปีนะครับมันมีอัตราดอกเบี้ยตั้งแต่ 0.9% จนถึง 1.75% ทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามประกาศของธนาคารในแต่ละช่วงเวลาในแต่ละเดือนนะครับตารางอัตราดอกเบี้ยวงเงินฝากคงเหลือไม่เกิน 10 ล้านบาทได้รับอัตราดอกเบี้ย 1.75% ต่อปีหากวงฝากคงเหลือมากกว่า 10 ล้านบาทในอัตราได้รับอัตราดอกเบี้ย 0.9% ต่อปีรวมทั้งจำนวนนะครับทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากนะครับรายเดือนโดยเจ้าของบัญชีเงินฝาก GHB Welfare Saving กับบัญชีคู่โอนนะครับต้องเป็นบุคคลเดียวกันเงื่อนไขหลักเป็นการเปิดบัญชีใหม่เฉพาะผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการสวัสดิการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยกับธอส.นะครับหรือสมาชิกของสภาสมาคมที่เข้าร่วมโครงการนะครับ Life Begin with GHB นะครับตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลและกลุ่มลูกค้าที่รับมอบเกียรติบัตรจากกองเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาในกลุ่มที่ 1 ไม่จำกัดอายุผู้เปิดบัญชีเปิดบัญชีเงินฝาก 1 รายต่อ 1 บัญชีเท่านั้นและไม่รับเปิดบัญชีชื่อร่วมบัญชีเงินฝากขั้นต่ำ500 บาทขึ้นไปสามารถหักบัญชีเงินฝากนะครับ Direct Debit เพื่อชำระค่าสาธารณูปโภคชำระหนี้เงินกู้ได้เช่นเดียวกันสามารถทำธุรกรรมผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ได้สามารถใช้เป็นบัญชีคู่โอนรับดอกเบี้ยเงินฝากจากบัญชีอื่นการรับเงินรางวัลแล้วก็รับดอกเบี้ยหรือเงินต้นเมื่อไถ่ถอนสลากออมทรัพย์ปกติ ธนาคารจะคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากตามจำนวนเงินฝากคงเหลือณสิ้นวันและจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากทุกวันที่ 15 ของเดือนโดยจะโอนดอกเบี้ยเงินฝากเข้าบัญชีคู่โอนที่เป็นบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์ที่มีสมุดคู่ฝากเท่านั้น เอกสารแสดงการเป็นผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการสวัสดิการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยกับธอส.เอกสารแสดงการเป็นสมาชิกสภาสมาคมที่เข้าร่วมโครงการ Life Begin with GHB เอกสารการแสดงการเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งเกียรติบัตรจากกองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับอันนี้ก็ต้องมีเอกสารนี้ประกอบด้วย ภาษีหักหน้าที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี เงื่อนไขการฝากการถอนการโอนสิทธิประโยชน์อื่นๆ ได้รับบัตร ATM และได้รับยกเว้นค่าธรรมเนียมการออกบัตรและค่าธรรมเนียมรายปีเฉพาะในปีแรกเท่านั้น การรักษาบัญชีค่าธรรมเนียมการรักษาบัญชีเงินฝากครั้งละ 50 บาท ในกรณีบัญชีหยุดการเคลื่อนไหว 1 ปี และยอดเงินต่ำกว่า 500 บาท หรือหากจำนวนเงินฝากคงเหลือในบัญชีต่ำกว่าค่าธรรมเนียมที่กำหนด และหักค่าธรรมเนียมทั้งหมด และปิดบัญชีโดยทำการหักค่ารักษาบัญชีปีละ 2 ครั้งเดือนนั่นเองนะครับ ข้อควรระวังนะครับ เปิดบัญชีเงินฝาก 1 รายต่อ 1 บัญชีเท่านั้น และไม่รับเปิดบัญชีชื่อร่วม เปิดบัญชีเงินฝากขั้นต่ำ 500 บาทขึ้นไป สามารถหักบัญชีเงินฝากนะครับ เพื่อรับชำระค่าสาธารณูปโภค ชำระหนี้เงินกู้ได้นะครับ สามารถทำธุรกรรมผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ สามารถใช้เป็นบัญชีคู่โอนรับดอกเบี้ยนะครับ เงินฝากจากบัญชีอื่น การรับเงินรางวัลหรือรับดอกเบี้ยเงินต้นเมื่อไถ่ถอนสลากออมทรัพย์ปกติ จาก ดอกเบี้ยเงินฝากรายเดือนโดยเจ้าของบัญชีเงินฝาก GHB Welfare Saving กับบัญชีคู่โอน ต้องเป็นบัญชีบุคคลเดียวกันนะครับ เอกสารแสดงการเป็นผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานเข้าร่วมโครงการสวัสดิการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยกับธอส.เอกสารแสดงสมาชิกสภาเข้าร่วมโครงการ Life Begin with GHB นะครับ ค่าธรรมเนียมในการปิดบัญชีเงินฝากภายใน 30 วันนับตั้งแต่เปิดบัญชีคิดค่าธรรมเนียม 100 บาทต่อบัญชีนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ข้อมูลจาก GHB Bank Call Center นะครับ สามารถโทรสอบถามได้ 026459 ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารอาคารสงเคราะห์มาในที่นี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วย ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชี บัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ